สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ วันนี้เจอกับกุ้ยช่ายซ้ายตรงนะครับในทัศนะมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเรา preview กัน สี่ คู่เลยนะครับสำหรับการ preview มวยของเรานะครับก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะในสมาชิกของเราทั้งหมด สี่ห้า คนเนี่ยนะครับผมนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับกุ้ยช่ายซ้ายตรงจะมา preview ในเรื่องของมวยไทยเจ็ดสีครับวันนี้ก็มีมวยรอบปูนเสือในรอบแปดคนสุดท้ายในสาย B ด้วยเรียกได้ว่าน่าติดตามทีเดียวนะครับไปเปิดหัวคู่แรกเลยนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือสาย B นะครับรอบแปดคนเพชรลีลาเอ็นยูเดนครับเจอกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเมื่อช่วงเช้านี้ก็ต้องบอกว่ามาพอดีพิกัดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพชรลีลานี่ก็มวยจากกระบี่นะครับก็ประเภทฝีมือครบเครื่องเลยฟอร์มก็แน่นอนแหละถ้าไม่ชนะเนี่ยก็จะไม่ได้มายืนจนถึงจุดนี้นะครับนะเพชรลีลาก็โชว์ฟอร์มดีมาโดยตลอดนะครับก็ชนะมาตลอดขณะที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับก็มวยจากสตูลซ้อมเกียรติเพชร ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับจังหวะฝีมือลูกล่อลูกชนนะครับส่วนตัวมองว่าฝีมือต่อฝีมือแล้วเนี่ยนะครับดูว่าคู่คี่กันมากนะก็ดูที่บรรยากาศภายนอกแล้วกันนะครับก็ชอบไปที่เด่นพยัคฆ์คู่แรกนะครับส่วนคู่สองก็ยังอยู่ในมวยรอบสาย B นะครับในรอบแปดคนสุดท้ายเวนัมลักกี้บันเทิงนะเจอกับพรพิทักษ์นครสหมิตรแฮกเตอร์นะครับนะนครสหมิตรแฮกเตอร์ก็สำหรับเวนัมเนี่ยมวยจากสงขลาครับซ้อมเกียรติเพชรเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าถ้าเข้ารอบไปเนี่ยเจอกับเด่นพยัคฆ์เนี่ยจะเป็นยังไงนะ <laughs> นะครับก็คนนี้เนี่ยดังแต่สมัยที่ชก ที่ภาคใต้นะครับนะเป็นแชมป์ชมรมมวยสยามภาคใต้ด้วยฟอร์มหลังนี่ก็ชนะมารวดนะครับขณะที่พรพิทักษ์นี่ก็ฝีมือส่วนใหญ่เนี่ยสี่คนที่เข้ามาในกลุ่มนี้นะครับก็มวยใต้หมดเลยนะพรพิทักษ์นี่ก็ฝีมือครบเครื่องนะจากกระบี่นะครับ แต่ว่าฟอร์มหลังนี่ก็คือแพ้น็อกไม้สังคำมาก็ตอนนั้นเนี่ยไม้สังคำเขาก็มาเป็นเหมือนกับมวยแทนนะนะก็พอต่อยไปต่อยมาเนี่ยนะพรพิทักษ์ก็โดนไปส่วนตัวมองว่าเวนอมครับชอบมากวันนี้แต่ว่าก็เรทราคาเนี่ยจะเปิดมาแพงหน่อยนะครับแต่ว่าไม่น่าจะพลิกโผมวยรอบปูนเสือนะครับชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงครับส่วนคู่รองนะครับรุ่งแสงตะวันสอพาราชเจอกับดากี้นกเขากมสิบเอ็ดเรียกว่าเก๋าทั้งคู่เลยแล้วก็เข่าเหนียวด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับรุ่งแสงตะวันช่วงหลังนี่โอ้โหฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับล่าสุดเนี่ยมาใช้ความเก่านะครับเอาชนะวรพลเกียรติชัชนันมาขณะที่ทางด้านดากี้เนี่ยก็ตัวใหญ่แข็งแรงครับช่วงหลังก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับนะยังเก็บชัยชนะไม่เจอนะสามไฟต์หลังเนี่ยมีแพ้ธนนชัยแฟร์เทคแพ้โลโบนะครับแล้วก็มาแพ้แลมโบ้เล็กนะครับดูแล้ววันนี้เนี่ยยังไงก็ยังชอบไปที่ความเก๋าลูกล่อลูกชนของทางด้านรุ่งแสงตะวันอยู่นะครับขณะที่คู่เอกนำรายการครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัส เพชรมงคลนี่ก็ซ้อมบุรณา muaythai เป็นนักมวยจากจังหวัดลำพูนนะครับโด่งดังที่ช่องเจ็ดมาอย่างยาวนานก็ประเภทบูดุดันครับขณะที่สิงห์ดำนี่โคราชนะครับฝีมือซ้ายครบเครื่องเลยคล่องแคล่วเลยนะแต่ส่วนตัวมองว่าวันนี้เนี่ยยังชอบไปที่มวยบูนะครับหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศแวดล้อมยังไงเพชรมงคลเนี่ยก็น่าเชียร์กว่าแล้วเป็นฝ่ายเดินเข้าหาด้วยนะครับก็เป็นกรรมการกลางนะยังใช้กรรมการกลางของทางกกทอยู่สำหรับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับก็น่าลุ้นไปที่มวยเปิดเกมลุกนะอย่างทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับวันนี้ก็ฝากไว้สี่ตัวประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะก็ติดตาม เพจของเราด้วยติดตาม YouTube ของเราด้วยถ้าเจอคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยหรือว่าถ้าคุณชอบใครนะก็ส่งข้อความมาบอกเราได้นะครับนะทางช่องข้อความข้างล่างนะครับเอาวันนี้วิชาสายตรงไปก่อนครับสวัสดีครับ